สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับผม มาฟังคุณวันชัยสอนสิรินะครับทนายวันชัยสววันชัย แล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับที่กล้ามาต่อกรกับคุณสนธิลิ้มทองกุลครับ คือตอนแรกนี่คุณสนธิออกมาพูดถึงคุณวันชัยก่อนว่าเข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วเปลี่ยนไป แล้วก็มาเชียร์คุณทักษิณมาเชียร์คุณ อุ๊งอิ๊งมาเชียร์พรรคเพื่อไทย ก็มาพูดถึงนะครับเริ่มต้นเลยนะ แล้วคุณวันชัยก็ตอบโต้แบบโอ้โห แบบ จัดเต็มไปเลยทีเดียว จัดแบบหนัก แล้วหลังจากนั้นคุณสนธิก็ออกมาบอกว่าวันศุกร์นี้เจอกัน ก็คือวันนี้แหละครับ จะจัดชุดใหญ่เลย ก็พูดนู่นพูดนี่เยอะแยะมากมายปรากฏว่าก่อนถึงวันศุกร์ คุณวันชัยออกมาก่อนครับโอ้โหมันจริงๆ คือ ขอให้เป็นแบบนี้นะครับขอให้ลุยเต็มที่นะครับขอให้อย่าถอยนะครับ เอาให้สุดๆแบบคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอาให้สุดๆอย่างทนายตั้มนะครับอย่าถอยแบบทนายเดชานะ ตอนแรกก็ออกมาแบบนี้แหละครับเหมือนคุณวันชัยเลย เสร็จพักสักพักถอยกาวรูดเลยดังนั้นไม่เอาดังนั้นผมไม่ชอบ คือสู้ก็ต้องสู้กันสุดๆไปเลย ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปผมไม่ได้เข้าข้างคุณสนธิลิ้มทองกุลหรือเข้าข้างคุณวันชัยสอนสิริแต่ผมชอบนักสู้ครับ เกิดมาชีวิตหนึ่ง มาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเป็นใหญ่เป็นโตเป็นทนายความเป็นสว เป็นอินฟูเป็นใครก็ตามนะครับออกมาสุดๆแล้วมีเรื่องกับใครก็มีเรื่องให้แม่งสุดๆไปเลย ไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอกครับ มันจะเป็นใครมาจากไหนมันจะเป็นไอ้อีตัวไหน อย่าไปถอนเข้าถอนออกชักเข้าชักออก เสร็จปุ๊บก็ไปกราบขอโทษเขาเอากระเช้าไปให้เขาบางคนถึงขั้นกราบตีนเขาก็มี ไอ้พวกนี้แม่งกระจอก กระจอกจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะดูติดตามต่อไปว่าคุณวันชัยจะสู้ไม่ถอย แบบที่คุยโม้ไว้หรือเปล่า นะ อ่ะตอนนี้ต้องขออนุญาตอ่านเพราะว่าถอดเทปมาจากคุณวันชัยครับเดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูกไป มันก็จะไม่ดี นะครับคุณวันชัยออกมาทำคลิปบอกว่าที่คุณสนธิบอกว่าวันชัยออกมาตอบโต้ แล้วก็อยากเจอ กับ เขา คุณวันชัยบอกว่าคนอย่างคุณสนธิผมไม่อยากเจอ ไม่อยากรู้จักเลย แต่คุณออกมาพูดถึงผม ผมตอบโต้เข้าไปหน่อยชักดิ้นชักงอเป็นไส้เดือนโดนขี้เถ้าไปเลยโอ้โหคำนี้เจ็บแสบมากนะ ชักดิ้นชักงอเป็นไส้เดือนโดนขี้เถ้าไปเลย หนักนะ แรงมากนะ เพราะว่าคนสนธิไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้มีอิทธิพลนะคุณวันชัยกล้าพูดอย่างนี้กับคุณสนธิ แล้วมาหาว่าผมหาเรื่องกับคุณ คุณเป็นผู้ใหญ่มาหาเรื่องกับผมก่อน แต่คนอย่างผมบอกแล้วว่าไม่ถอย และไม่ยี่หร่ากับคุณสนธิ ดังนั้นที่บอกว่า จะไฟไหม้บ้านคุณเตรียมตัวให้ดี ไฟทุกดอกทุกเม็ด จะกลายเป็นไฟบรรลัยกัลป์ ไหม้บ้านคุณ คือคุณสนธิเขาบอกว่าไฟไหม้บ้านนายบอกก็ไหม้บ้านคุณเป็นไฟกำลังการอีกนะ แล้วก็บอกว่า ไอ้ที่น้ำใบบัวบกอ่ะที่บอกให้ผมเตรียมไว้ ผมจะเตรียมไว้คุณสนธิครับ เอาไว้กินไม่ได้เอาไว้แก้ช้ำในนะ แก้กากเลือดเลยทีเดียวโอ้กระหลักเลือดก็มี จิวยี่นะ จิวยี่หรือใครวะที่กระอักเลือด จิวลี่จิวยี่โอ้โหกระอักเลือดเลยให้กินน้ำใบบกแกย้อนกลับไป ฮะ คุณสนธิครับอย่าทำตัวเป็นศาสดา เจ้าแห่งความถูกต้อง แล้วมองคนอื่นผิดไปหมด โอ้โหคำนี้ก็แสบ หาว่าผมตรรกะวิบัติจริงๆแล้วความคิดของคุณวิปริตและวิปลาส มุสวาทอีกต่างหาก ใช้คำเนี่ยแม่งแบบโอ้โห เขียนเองเปล่าวะหรือให้ใครเขียนให้วะโอ้โหคำมันคมจริงๆวะ ไปดูในเพจคุณวันชัยแล้วคุณสนธิเขาบอกนะไปดูในเพจคุณวันชัยแล้วคนด่า เต็มไปหมดเหมือนกับว่า เพจตัวเองยังโดนด่าเลยที่มาตอบโต้คุณสนธิเขาบอกว่าไปดูที่ไหนครับไปดูใน YouTube สิ ร้อยทั้งร้อยเขาด่าคุณสนธิทั้งนั้น จนผม ไม่กล้าอ่าน สมเพชเวทนา อเนจอนาถกับคุณสนธิ ไม่คิดว่าจะมีคนเกลียดได้มากขนาดนี้ สุดท้ายบอกว่า คุณวันชัยเป็นสวที่ไม่มีใครคบ ดูตัวเองสิครับ บริวารว่านเครือเนี่ยโอ้โหเขาใช้คำว่าบริวารว่านเครือ มีใครอยู่กี่คน แล้วที่สำคัญเนี่ยคนทั่วๆไปผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักเล่าให้ฟัง ไม่มีใครอยากคบคุณแล้ว คบแล้วเดือดร้อน เผลอๆเป็นเสนียดแห่งชีวิตอีก เจอกันครับคุณสนธิ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ปากต่อปาก หมัดต่อหมัด วันชัยสอนสิริไม่เคยถอย โอ้โห ฟังคุณวันชัยแล้วแม่งผมขึ้นเลยผมชอบว่ะผมชอบคนอย่างนี้นะ จริง ชอบแต่จะผิดหรือถูกไม่รู้นะเดี๋ยวคุณสนธิเขาออกมาเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวก็ออกมาไลฟ์ยาวก็เตรียมดูไว้ว่าคุณวันชัยเนี่ยมีแผลอะไรบ้าง ในอดีตที่ผ่านมา จริงๆผมก็รู้ประวัติคุณวันชัยนะ แต่ผมยังไม่พูดในคลิปนี้ พอรู้โอ้โหตั้งแต่คุณวันชัยกับทนายคู่หูอ่ะคู่หูคู่หา ตอนนี้ก็มาเป็นทนายให้คุณ ปูดาราหนังนะ แล้วเขาเป็นคู่หูกันเขาไปเติบโตกันเขาเป็นทนายโซเชียลทนายที่ออกโทรทัศน์ คนแรกๆคู่แรกๆของประเทศไอ้พวกนี้รุ่นหลังนั้นและใครก็ได้ดิบได้ดีโอ้เป็นหลายอย่างเป็นหลายเรื่องเป็นหลายก็ได้ดิบได้ดีจากด้านการพูดแกเป็นนักพูด และพูดได้คมมากและตอนนี้แกก็ ออกมาพูดอีกแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะเข้าทางทนายวันชัยสอนสิริ เพราะหลังจากที่ทนายวันชัยบอกเปลี่ยนความคิดมาอยู่ข้างประชาธิปไตย คือคุณวันชัยอยู่เป็นนะทนายวันชัยเพราะว่าดูแล้ว เผด็จการไปไม่รอดแน่ ก็ออกมากลับลำ โดยมาอยู่เคียงข้าง ประชาธิปไตยมาสนับสนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ มา สนับสนุนนายกอิงเป็นนายกรัฐมนตรีนอกนั้นยังไม่พอยังออกมา พูดถึงนายกอิง พูดถึงพรรคเพื่อไทยพูดถึงคนทักษิณเสมอเสมอเป็นระยะระยะ เยอะมากหลายตอนมาก ตอนแรกๆกลุ่มเสื้อแดงก็ไม่พอใจ ก็เกลียดคุณวันชัยสววันชัย ทนายวันชัยเกลียดแต่ตอนนี้หลายคน เริ่มเข้ามาชื่นชมเข้ามาชอบ แล้วเพราะว่ามาอยู่ข้างเดียวกัน มาเชียร์คุณทักษิณเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เชียร์พรรคเพื่อไทย นั่นแหละครับก็ถือว่าอยู่เป็นแล้วก็เชียร์ธรรมดามันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรใช่ป่าวะ ก็เชียร์กันไปเชียร์กันมาเชียร์ไปก็เชียร์ได้ใครก็เชียร์หรือเปล่าวะแต่ปรากฏว่า มา อัดกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเข้าทางเลยครับ คืออยู่ๆคุณสนธิมาพูดถึงคุณวันชัย แล้วคุณวันชัยอัดกลับไปคุณสนธิอัดกลับมากำลังจะอัดกลับมาแค่ขู่นะคุณวันชัยอัดกลับไปอีกอย่างแรงนะครับ มาได้คะแนนไหมวะ ผมเป็นนายกทักษิณผมชอบไหมวะมีคนมาด่าคุณสนธิ ชอบไหมชอบเนี่ย ชอบมากๆเลยล่ะ จริงคุณวันชัยเนี่ยเราผมก็ไม่รู้กติกาว่าเป็นสวกี่ปีนะเว้ยแล้วจะมาเป็นรัฐมนตรีได้มาเป็นสสได้เป็นอะไรได้ไม่รู้กติกาแต่ คุณวันชัยได้ตำแหน่งแน่เปิดเป็นโฆษกรัฐบาลนะดี แต่ไม่ต้องเป็นโฆษกรัฐบาลดีกว่าเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยดีกว่าเปล่าวะ จริง น่าจะเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยไม่ต้องเป็นโฆษกรัฐบาลหรอกแต่ถ้าเป็นโฆษกรัฐบาลได้ผมไม่รู้กฎกติกาว่าสวแล้วมาเป็นได้ไหมถ้าเป็นได้ผมว่าก็ดีเพราะว่าโฆษกรัฐบาล ชุดนี้ไม่ผมไม่รู้จักเลยชื่ออะไร ไม่รู้แต่ก่อนโฆษกรัฐบาลแม่งต้องเก่าดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีอย่างเงี้ย ใครที่เป็นโฆษกรัฐบาลก็จะเป็นรัฐมนตรีก็จะเป็นใหญ่เป็นโตกันทุกคนแต่โฆษกรัฐบาลชุดนี้แม่งเงียบกริบเงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรเลยไม่ได้มาพูดอะไรเลย ไม่มีต้องอยากได้อย่างคุณวันชัยหรือเปล่าวะ ถึงจะมันเอาจริง มันแน่ๆ อ้าว เราต้องออกมาตอบโต้สิวะ ก็เห็นเงียบไปเลยเนี่ยครับ คุณวันชัยได้คะแนนเต็มๆเลยจากคุณทักษิณได้คะแนนเต็มๆเลยจากพรรคเพื่อไทย ถ้าเกิดคุณวันชัยมาอยู่พรรคเพื่อไทยก็จะเป็นกำลังสำคัญนะ แล้วก็จะไปตอบโต้ทุกคน ที่มาโจมตีพรรคเพื่อไทยแต่นี่คุณวันชัยไม่ได้ตอบโต้ไม่เหมือนผมนะผมตอบโต้ทุกคนที่มาโจมตีพรรคเพื่อไทยโจมตีน้องแต่คุณวันชัยตอบโต้คนที่มาโจมตีตัวเขาเท่านั้นเอง เขาเป็นคนที่ตอบโต้กลับผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับกรณีแบบนี้นะสังคมมันมองกันอีกแบบหนึ่ง นะอย่างกรณีผมเนี่ยครับ ผมเคยมีเรื่องกับนักข่าวอาวุโสที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นหัวหน้าศูนย์นั้นเป็นหัวหน้าหนังสือพิมพ์นั้นอะไรก็ไม่รู้ว่าจ้างหัวแม่มันเคยมีเรื่องกับมันแล้วผมก็ไปตบมันที่ศาลากลางเนี่ย เท่านั้นแหละครับข่าวก็พือสะพัดไปทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลก ก็ไอคนนี้มันเป็นเด็กในตลาดด้วยไง มันเป็นเจ๊กจีนในตลาดไง แล้วไอ้พวกในตลาดมันก็จะไปอยู่หอการค้าไปอยู่กับเทศบาลไปอยู่กับอะไรพวกนี้ไง แล้วก็มองผมว่าเป็นคนไม่ดีไง เป็นคนอันธพาล แล้วก็มี อดีตประธานหอมาเคลียร์ หอการค้าจังหวัดมาเคลียร์ บอกให้ผมแบบจบแบบ อย่าไปทำเขาเลยมาเคลียร์มาออกตัว ผมก็บอกว่าผมไม่มีปัญหาครับแต่บอกมันด้วยว่าอย่ามายุ่งอย่ามาเสือกกับชีวิตผม คือ ผมแค่โดนตอบโต้มันมาเสือกกับชีวิตผม มันมาด่าผมลับหลัง มันมาให้ร้ายผมผมก็แค่ตอบโต้โดยการตบมันเบาๆเท่านั้นเอง ผมไม่ได้เป็นฝ่ายผิดคุณต้องมาดูสืบหาก่อนว่าทำไมมันถึงโดนตบมันเป็นคนดีผมจะไปตบมันเหรอวะ ผมบอกไปบอกมาด้วยตราบใดที่มันไม่ยุ่งกับผมไม่ใช่มาบอกผมคนเดียวไม่ให้ไปยุ่งกับมัน ตราบใดที่มันไม่ยุ่งกับผม ผมก็จะไม่ยุ่งกับมันแล้วจากนั้นมามันก็ยังยุ่งกับผมอีกผมเจอหน้าผมก็ให้ของลับมัน ผ่านหัวผู้ว่าไปเวลานะผมเจอหน้าผมก็จะไปเดินไปตบมันตลอดเวลา เป็นปี ตอนนี้มันเจอหน้าผมมันต้องหลบมันก็แก่จะเข้าโรงอยู่แล้ว เพราะมันเป็น คนทำร้ายผมอะ แล้วผมตอบโต้เขาไปผมผิดด้วยวะแต่ตอนนี้ผมไม่มีแล้วนะผมก็ยกประโยชน์ให้มันแล้วแต่มันเจอผมมันก็ยังหลบอยู่แต่ผมไม่เอาใครผมไม่ทะเลาะกับใครแล้วในพิษโลก ไม่ทะเลาะกับใครแต่ก่อนผมจะทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ตอนนี้ผมไม่ทะเลาะกับใครละ ผมจะทะเลาะ ไม่ทะเลาะดีกว่า นะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ไม่มีอคติกับใครดีกว่า ก็คือในเรื่องที่บอก การโดนกระทำและการตอบโต้คนตอบโต้กลับเป็นคนผิดไปซะอย่างนั้น คุณลองไปเช็คดูสิครับ ในคดีต่างๆในโทรทัศน์ก็เหมือนกัน ในข่าวก็เหมือนกัน ที่มีการยิงกันตายเนี่ย ปรากฏว่าไปเช็คดูสิคนที่โดนยิงอ่ะ บางครั้งก็เป็นต้นเรื่องต้นเหตุให้โดนยิง จริงๆ จนคนที่ไปยิงอะทนไม่ไหวอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะแต่มันมีเหตุอ่ะแต่เราก็ไปดูที่ปลายเหตุว่าคนยิงแม่งเหี้ยคนยิงระยำคนยิงเลวแต่ไม่เคยไปดูที่ต้นเหตุเลยว่าไอ้คนโดนยิงแม่งด่าแม่คนยิง แม่งด่าเมียคนยิง ทะเลาะกับลูกคนยิงเราต้องไปดูตรงนี้ด้วยเอาจริงต้องให้ความเป็นธรรม ด้วยแต่การที่ไปยิงกันไปฆ่ากันมันก็ไม่ถูกไม่ควรอยู่แล้วก็ไม่ควรทำอยู่แล้ว นะครับผม กรณีในสื่อโซเชียลนี่ก็เหมือนกัน อย่างผมเนี่ย ผมไปวิพากษ์วิจารณ์ใครเงี้ยมันก็หาว่ามันน่ะ ไม่เคยมาพูดถึงผมเลย แล้วผมไปวิพากษ์วิจารณ์มันทำไม ผมก็อยากจะถามมันว่า กูก็เห็นมึงวิพากษ์วิจารณ์นายกอิงอ่ะ นายกอิงไม่เคยพูดถึงมึงเลยนะสักคำนะแต่มึงก็ยังวิพากษ์วิจารณ์นายกอิงได้ในเมื่อมึงวิพากษ์นายกอิงได้แล้วกูทำไมวิพากษ์วิจารณ์มึงไม่ได้อ่ะ คือเวลามึงก็ถูกเสมออ่ะแต่พอมึงโดนแล้วมึงก็เหมือนกับว่าสววันชัยบอกอ่ะเหมือนที่ผึ้ง อะไรวะเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้ามันเป็นยังไงวะไส้เดือนถูกขี้เถ้ามันแพ้ทางกันหรือไงวะ ก็ไม่เคยเห็นด้วยตาจริงนะว่าเวลาไส้เดือนถูกขี้เถ้า แล้วมันเป็นไงชักดิ้นชักงอยังไงผมไม่เข้าใจ นะ โอเคนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่อยากจะบอกว่าสังคมเนี่ย เราต้องดูในการเสพสื่อ บางครั้งนะครับไอ้คนที่ออกมาว่ารักชาติรักแผ่นดิน ชิบหายแม่งรักแล้วรวยรวยเอารวยเอามากขึ้นรวยมากขึ้นรวยมากขึ้นชิบหายไปดูเบื้องหลังแม่งตกทรัพย์เขามั่ง แม่ง ไปหาแดก อย่างนี้บ้างโอ้โห แล้วก็ทำไมยืดอกมึงไม่อายตัวเองมึงไม่อายหมาที่บ้านมึงมั่งเหรอมึงไม่อายไอ้คนรอบข้างผัวเมียมึงมั่งเหรอวะที่มึงอ่ะทำมาหาแดกอย่างนี้แล้วก็ยังมายืดอกว่าเป็นคนดีมีชาติตระกูลรักชาติรักแผ่นดินทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ไอ้เหี้ยไอ้กระจอกครับผม อ้าว ไม่ได้คนเดียวนะมีหลายคนนะมีเยอะด้วยไอ้คนแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ดูกันและตอนนี้ในโลกโซเชียลมันเป็นสงครามคนดีกันไปแล้ว จริงๆสงครามคนดีกันไปแล้ว ระหว่างทนายอันตชัย กับอาจารย์เบียร์เงี้ยเป็นสงครามคนดีไหม ระหว่าง ทางกลุ่มของ แตงโมคุณสนธิอาจารย์ปานเทพ กับกลุ่มของ ทนายเดชากลุ่มของแม่น้องแตงโมก็มามีปัญหากัน ก็สงครามคนดีไหมสงครามคนดี คุณสนธิลิ้มทองกุลกับสววันชัยตอนนี้ก็สงครามคนดีไหมสงครามคนดี สงครามคนดีทั้งนั้นนะ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ พวกผมแม่งสบายเพราะพวกผมแม่งคนเลวอ่ะ ก็สบายไม่ต้องมีปัญหากับพวกคนดีเพราะคนดีกับคนดีแม่งทะเลาะกันซะละ ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพื่อพระพุทธศาสนาทะเลาะกันเพื่อ หาความถูกต้องหาความเป็นธรรมให้กับแตงโม ทะเลาะกัน ก็เพื่อ อะไรพวกเนี้ยก็ทะเลาะกันไป ก็เลยเฮ้ยแล้วตกลงมันยังไงวะในเมื่อคนดีกับคนดีแม่งมาทะเลาะกันซะแล้ว พวกเราก็อยู่สบายแต่ว่าพวกเราคนเลว ใช่ไหม โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว บ่ายๆดูแล้วกันว่าคุณสนธิเขาจะมา จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบยังไงกับสววันชัยเดี๋ยวผม ก็จะมาพูดถึงนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผม มาคุยเรื่องผมบ้าง กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กิ้งกังก็มาทาง YouTube ไม่ใช่ YouTube Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยภาษาไทยเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ผมจะเปิดตัว Pocket Book ชื่อว่าบังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจน ที่โรงแรมพิษณุโลก พิษณุโลกครับ ในงานนั้นก็จะมีการมอบรางวัลคนสู้ชีวิต 54 รางวัล แล้วก็มีการขาย Pocket Book แล้วก็มีการเสวนา กัน บังมัดคลองตันจะเดินทางมาที่พิษณุโลกครับ ผมได้มีโอกาสคลุกคลีได้รู้จักกับบังมัดคลองตันมาเป็นเวลา 4 เดือน หลังจากที่เจอกันในงานวันเกิดพี่ชาติซ้ายนายกสมาคมมวย แห่งประเทศไทย ก็ได้พูดคุยกันมาโดยตลอดเพราะผมอาสาจะทำพ็อกเก็ตบุ๊ก ให้บังมัดคลองตันเพราะอยากรู้เรื่องชีวิตของเขาก็เลยอาสาไปแล้วก็ได้ไปรับรู้ในแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่ง ชีวประวัติของบังมัดคลองตันในการที่ โดนอุบัติเหตุในชีวิตไปติดคุกติดตาราง โดนข้อหา ฆ่า2 คดีโทษประหารชีวิต แล้วก็ได้รับลดโทษมาเรื่อยๆเพราะเป็นนักโทษชั้นดีแล้วก็ติดอยู่14 ปี 4 เดือนแล้วก็ได้รับการอภัยโทษออกมา ไอ้ก่อนนั้นไม่ต้องพูดถึง มันเป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วประวัติมีไปเปิดดูได้ไปหาดูได้ไปค้นดูได้ เข้าไปดูใน Google ได้เข้าไปดูใน YouTube ได้ มีรายการต่างๆไปสัมภาษณ์เรื่องราวเหล่านี้หมดแล้ว แต่ Pocket Book รุ่นนี้เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของบังมัดคลองตัน ซึ่ง รับรอง ไม่มีใครรู้ ว่ามุมนี้ มันเป็นอย่างไรต้องหาอ่านได้ในหนังสือ Pocket Book บังมัดคลองตันนักเลงใจบุญ ขวัญใจคนจน นะ เอาไว้คร่าวๆเดี๋ยวบอกหมดก็ไม่ต้องอ่านกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขายครับยังไม่ขายนะยังไม่ต้องสั่งมาเดี๋ยวรอเป็นรูปเล่มก่อนแล้วก็จะหลังจากเปิดตัวค่อยขายนะครับเล่มละ290 บาทเข้ากองทุนกริชโพสต์ชาแนลนะครับไปดูแลคน ยากไร้คนพิการแล้วก็ หมาจรจัดครับผม ก็ฝากอุดหนุนสินค้าบ้านๆนะครับของบ้านๆคนพิษณุโลกคนพายชุมพลนี่แหละครับ ซึ่ง เป็นกระถางแคนตัสนะครับเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand มีใบเดียวในโลก ประดิษฐ์ประดอยใช้เวลาอย่างน้อย3ชั่วโมงกว่าจะได้1ใบขายในราคา290 บาทสนใจ กิ้งกลางมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบที่ยังเหลืออยู่ ช่วยหนุนกันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคนบ้านๆที่ทำงานศิลปะ ชิ้นนี้ ครับผม เดี๋ยวเดือนมีนาคมนะครับก็จะ จัด ถีบจักรยาน คนพิการนะครับจากอยุธยามาพิษณุโลกเดี๋ยวไว้คุยรายละเอียด กันอีกครั้งหนึ่ง ก็แล้วกัน แล้ววันนี้นะครับ ก็ได้รับการทาบทาม จากเจ้าวาดวัดพายชุมพลนะครับ ให้ผมไปเป็นไวยาวัจกรวัดพายชุมพลนะครับผมก็ตอบรับท่านไปแล้วเดี๋ยวรอหนังสือแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ถือว่าก็ได้ไปรับใช้ วัดพายชุมพลรับใช้พระพุทธศาสนา ครับผม วันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี